เฮ้ยยุ้ยฟันคอกู
อันนี้ต้อง save save ตาหน้าดีกว่า ยูแม่งรวยจัดอะ
Save ไม่ save ไม่มีการ save
เสียงน่ารัก
ขำเลย
เฮ้ยผู้หญิงคนไทยด้วยเหรอ คนไทยด้วยนะครับ
ไปดอกอย่างกัน
เจด where you going
เบอร์30ครับ
เอาเจดไม่ได้ยินกูว่าเจดไม่ได้ยินกู
สมาธิอยู่ ไปบุ๊กเล็งตรงนั้นแหละเล็งร้อย
เจด go go
เฮียเอาขาไปเกี่ยวเก็บไปโคตรเ
เหี้ย
ฮียเอาขาไปเกี่ยว
โอ้
ฮอต
เสียงน่ารักจัด
ใช่เหรอ โอ้โหเหี้ย
ขาโผล่ไอ้
เออ
คือเห็นแบบ
ควาย แขนโผล่
เห็นขา
ครับผม บุกชมไปดิชมไปดิชมไปดิว่าเสียงน่ารักมากชมไปดิ
ได้
ไว้ so cute อ่ะ
You are so cute
<laughs> Thank you.
อุ้ยอุ้ยเขิน
ถามไปอยู่คำพร้อม
เอ๊ะ coming help me บุ๊กฮิวโอ้โหเฮียบุ๊กอยู่ไกลไอ้สัส บุ๊กเดี๋ยวกูวิ่งมาให้มึงฮิวบุ๊กโอ้โหไอ้เฮียเอ้ย
เข้ามาแล้วอ่ะเข้ามาเร็ว
ดีแบงค์ละ
เอาอีกเตะ
โอ้โหเฮียกูโดนโลหะยิงไอ้สัส
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
โอ้โหเฮียกูโดนโรบอท
You're not really fine, and you just can't get into it.
ยิงไอ้สัส
โอเม
เอ้ย
เขาเรียกมึงอะ
คุณอะ
เอ้ย
Where you from?
Where you from?
I'm from
อ่ะ
Thailand.
คนไทยคนไทย
Yeah, คนไทย
Yeah คนไทย
คนไทย สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ Where you from?
I'm from Japan.
เจ๊แป๊
Japanese.
Yeah.
กดอะไรพูดวะอย่าพูดวะ
ตัววีกับตัววี
Japan.
You how are you bro?
โอชิโอชิ
เฮ้ยเอเอเกน โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย
Netla, you wanna play with me?
บุ๊กมันยิงกูได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเขาชวนคุณเล่นตาต่อไป
มึงไม่ดูไง
I'm so sad.
เงี้
เงี้
Yeah.
คนน่ารักเลยเฮียไม่ใช่ไม่ใช้แอปใช้แอปโปรแกรมเปลี่ยนเสียงไอ้เฮีย
โอไฮโอ
อ่ะおはよう。こんばんは。
คงบังว่า
มองอะ เอาดิเอาหน่อยดิไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เล่นละไอ้เหี้ยไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นละคุยกับสาวอยู่
อุ้ย Help me.
<laughs>
ไม่เล่นแล้วนะครับจังหวะนี้
เย้ ไอ้ไก่นัส
I think they rotate to no no oh
No, no, no.
รีโหลดเลือดก่อนไอ้เหี้ยจะตายได้สัตว์
Reload เลือด
I think they rotate.
reload ยังไง
Behind green box ไหน green box green box
It
Oh my god.
I'm so
ร้อย จบ
quite
ตาหน้าเราจะเอาเขาไม่ได้จริงๆเหรอวะ
น่ารักชิ
เราแพ้แน่เลยไอ้เหี้ย
เสียงน่ารักชิบหาย
อะไรอะไรชิว
โค โค โคตร เก่ง
เขาบอกโคตรเก่ง
อ่ะ
So shy.
อ่ะ
<laughs> Very good.
ว้าว
<laughs>
นี่คือ จริงๆเขาเป็นคนไทยไหมเขาหลอกเราไง วะ
You speak Thai very good.
ไม่รู้เดา
หยาบคายมากเลย
ชิบหายแล้วเหี้ย สรุปแล้วไม่เล่นแล้วไอ้
ยังไม่ได้เละ
เขา add กูมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเชิญเขาเลย
เหี้ย
Hello.
Hello.
เออ
Hello.
เดี๋ยวดิ
Yeah, yeah.
Yeah, let's go. Yeah.
I'm 15 year old.
Oh my god พาคุยาว เอานิ่งเลยสิเงียบเลย
เขาบอกว่าอยากรู้ภาษาไทยสักคำ
เออ คิดไม่ออกนี่คำอะไร
เอ่อ
อืม
ไม่เก่งอังกฤษด้วยดิทำไงดีวะนี่ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วตอนเนี้ย คนต้องไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะครับ
มา
คุณจะได้ ปรึกษากับ คนต่างชาติไง
How to say you.
I'm really no.
เขาบ่นตัวเองหรือเขาด่าเรา
กูรวม
No problem. I can carry you.
Larry, oh, I love you so much.
โอ้ไม่ หนวดหนวดมีแฟนแล้วหนวด
เฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> ลีลีใจเย็นเพื่อน
Go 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 go.
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ครับ
ไปเลยไปเลย โอ้โห heaven
To heaven.
ดีมาชุบเลยเพื่อน เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองลอง
เอามันเอามันเอามันเอาเฮ้ย
What the fuck I'm doing?
โอเค
It is very low.
Yeah.
Yeah.
I think we can win.
Yeah.
Yeah, can win.
<laughs> Maybe.
<laughs> Maybe
<laughs> จะตอบยังไงดีโหยตั้ง5เกม
I have a channel.
เอเอเอ
A.
Huh? You have channel?
Yes, I'm YouTuber.
Wow.
เฮ้ยบุ๊กอย่าเพิ่งกลับมาบุ๊กกลับไป
What's your name? YouTube.
I'm not gonna tell you. <laughs> Secret.
No
Oh,
I'm so sad.
so sad.
them maybe them see.
I didn't do.
เอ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 
Ah, okay. I we go, we go, we go.
Oh no!
That's it. I hear you, I hear you.
I hear you, I hear you.
Oh shit.
แย่จะทำไมวะ
It's low, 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 low. Omengu.
โอ้โห
ลีโอเมนโลมาก
Nice, nice, nice.
Ome, ome, omengu very low.
Wow, nice.
Nine, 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 nine.
นายซื้อ
อันนี้มันเจ๋งว่ะไอ้เฮีย
ไอ้รีวายยู
โอ้
Why?
ยุย
Why? Why? <laughs>
โอเมนโอเมน take up
ปิ้ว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 ปิ้
yeah
แต่งแต่งแต่ง
ว
Pew, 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 pew.
สนุกอะ
อยากเล่นต่อดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหนื่อยละบอกลาน้องยุ้ยหน่อยครับ
บ๊ายบาย
ยุ้ยบ๊ายบาย
Bye bye. Oyasumi.
Again.
Good night.
โอยาซึมิ
โอยาสุมิ nice to meet you
Nice to meet you too.
เนี่ยเราคุยกันก่อนดิอย่าเพิ่งออกดิเฮียเราโดนหลอกไปเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะ ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนหรอก
ว่าโดน ว่าโดนก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่เสียหายอะไรขนาดนั้น
มันมีนี่เลยเว้ยมันกูเคยเมื่อก่อนกูเคยเล่นที่มันแบบเป็นโปรแกรมแบบ
ไม่รู้
เปลี่ยนเสียงอะไอ้เหี้ย
เออมันมีอยู่แล้ว
แต่มันจะไม่เหมือนขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยแต่นี่แม่งแบบเหมือนจัดอะ
อันนี้เขาพูดญี่ปุ่นเลยอะแบบ
เพราะสำเนียงเขาอะ
ญี่ปุ่นเลยอะ
คำว่าโมชิโมชิมันเหมือนเลยเว้ย
ขอ search ชื่อเขาก่อนแป๊บนึง
lazy yui นี่ไง คนไทยด้วย
นี่ไงเจอละ
เห็นใน YouTube
นายดันเราทำไมเพื่อนใช่
นายดันเราทำไมเพื่อน
คลิปมันคลิป
ไปฟังเสียงดิ
ใช่เหรอทำไมกูไม่เจอวะ
เฮ้ยเสียงไอเหมือนจัด
สวัสดีทุก
ใช่แล้วกูบอกแล้วโดนหลอกไอ้เหี้ย
lazy yui นะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Fall Guys นั่นเอง
ใช่เลย
ไอ้ใช่เลยคือเหี้ยอะไรโดนหลอก
เสียง
ว่าเกมนี้นะคะมันก็เป็นเกมคล้ายๆกับรายการเนอะ
เฮ้ยเสียงเหมือนอะ
เอาส่งมาดู
รถไทยไงไอ้เหี้ย
พี่ส่ง
เหมือนกันเลยมั้งก็คือกันน่ะแล้วก็
คือกันนะ
โหพูดซะแบบ
จริง
คนอีสาน
กันนะ
มาจากช่องเป็นเอาเป็นว่าเป็นร่างแยกของช่อง KANAHIRANO-YUI อ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเสียงนี้เลย
เพราะว่าพี่นะอยาก
ชนชนดิชนดิชน
ทัก แชทไปได้ไหม
ผมผมผม
เฮ้ยชนเลยชนนะ
ผม
ชวนอะไร
ผม
ชวนนะ
ชวนใหม่นะมันจะเล่นต่อหรือไง
ชวนมาถามไง
ชนถามเลย
ชวนมาถามเลย
<laughs>
ชวนมาถามเร็ว
เฮ้ย
Hello?
ฮัลโหล
ฮัลโหล
You not go to sleep? It's late now.
อืม
กำลังจะไปนอนนะเริ่มง่วงแล้ว
เออเริ่มง่วงแล้วว่ะ
I'm going to sleep soon.
คนไทยปะเนี่ย
Hmm? Again?
เมื่อกี้เราเข้าไปดูใน
<laughs>
YouTube เราเว้ย เออตามชื่อที่เธอบอก ใช่ปะ อย่ามาหลอกพวกเรานะ
Lazy Yui in YouTube. Yeah, you is Thai.
เศร้าแหละหลอกไม่ได้
แค่นั้นแหละ
บอกแล้ว
เออแค่นั้นแหละอยากดูแค่นี้แหละ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง Nextor Gamer ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่